นะเขาบอกไปกระแทกกระถัง
โอ้
ฮะ
เอาเก็บนาฬิกาพี่หน่อย
ครับ ครับ เดี๋ยวดูนะ ไปกระแทกแบบไหนครับไอ้
ช่วง แบบถังน้ำแข็ง
น้ำแข็งใหญ่ๆครับ
ใช่จับลงนี่แล้วฝามันใหญ่มาก
อ๋อ
อ๋อ
มันหล่นเข้ามา
ใช่ปึ๊ก
โผล่เข้ามาเลยแล้วก็บวมทันทีเลยไหม
อ่า
สักพักก็บวมนะแล้วตอนนั้น
ใช่
นั่นแหละ
ทำยังไง
ผมมาผมก
น้ำแข็งทุบ็อ่ะ
ร้อน
ใช่น้ำร้อนครับเอาน้ำ
เอาน้ำร้อนเลย อันนี้คือสิ่งที่ผิด step
อ่า
ใช่ไหมอื
ต้องใช้น้ำแข็ง
ม
ตอนนั้นมันจะบวมถ้ายิ่งร้อนมันจะยิ่งกระจาย
ใช่ผมว่าบวมเลยทั้งวันเลย
เลือด ก็เลยกลายเป็นบวมทั้งวันแต่ไม่ว่าถ้าโดนใหม่ๆพวกนี้ต้องใช้ความเย็น
อ๋อ
เอาน้ำแข็งประคบแล้วมันจะยุบบวมเร็วแล้วจะไม่เกิดการเรื้อรัง
ครับผม
นี่เราผิดวิธีก็คือเวลาโดนใหม่ๆเนี่ยเนื้อเยื่อเส้นเลือดมันจะแตก เสร็จแล้วมันขยายตัวพอโดนความร้อนก็ยิ่งขยาย มันเลยทำให้บวมและปวดตลอด นะ ตอนนี้เป็นไงกระดกข้อมือสิเจ็บไหม
ครับ
ขาดกระดกข้อมือลง ปวดไหม โอเคกำมือ ตึงไหม เหยียด ตึงไหม โอเคอันนี้แหละ active ปวดตลอดเลยเหรอฮะ
อ๋อใช่ครับ
กลางวันกลางคืน
กลางคืนตอนแรกโอเคแต่ว่า
กลางคืนปวดกลางวันเป็นไง
วันนี้พอ
กลางวันค่อยชั่ว ถ้าดูลักษณะนะฮะก็จะมีร้อนๆอยู่เล็กน้อย
วันนี้ แค่ถังน้ำแข็ง
แล้วก็มีลักษณะบวมขึ้นมา โดยเฉพาะนิ้วเห็นไหมบวมขึ้นมา ฮะจะไม่เห็น
บวม
มีรอยบวมอยู่ ครับเดี๋ยวอาจารย์ passive ดู แล้วบอกว่าเขาบอกปวดมากกลางคืน เพราะอะไร ทำไมกลางคืนก็ปวดมาก
เพราะว่าเก่ง
ไม่กลางคืนอากาศเย็นนอนนิ่งๆการไหลเวียนของเลือดลมน้อยลง
อ๋อ อ๋อ
พอเลือดไหลเวียนน้อยอาการคั่งของเสียจะมากก็จะโฟลว์ไม่ดีก็จะเกิดอาการตึงปวด ตอนเช้าไงเป็นไงตื่นนอน
ครับก็แต่จะปวดตอน เมื่อคืนสองคืนมาเนี่ยจะประมาณดึกดึกตีหนึ่งตีสอง
แล้วกินยาอะไรอยู่
กินยาแก้อักเสบกับยาแก้ปวด
ยาแก้ปวด
ที่มีอยู่ในบ้านนั่นแหละ
อ๋อกินอยู่ในบ้านยังไม่ได้หาหมออะไรนะ
ยัง
โอเคดูร้อนๆนะครับ อักเสบอยู่นะการอักเสบแต่ก็มันบวม 2-3 วันแล้วนะ
ใช่
เจ็บไหม เนี่ย เจ็บหมดเลยเนื้อเยื่อพวกนี้แรงกระแทกลงไปของฝา งั้นพวกเอ็นพวก
ฝาถังน้ำแข็ง
เนื้อเยื่อต่างๆกล้ามเนื้อเจ็บไหมเจ็บหมดเลย แต่นิดเดียวก็เจ็บแล้ว ตัวนี้พวกนี้เราก็การงอเจ็บไหม
ไม่ครับ
ไม่เท่าไหร่ข้อไม่เป็นไรแต่เป็นที่ เนื้อเยื่อแล้วตรงนี้ก็มีกล้ามเนื้อบ้างพวกเนื้อเยื่อต่างๆ เจ็บไหมโอเคกล้ามเนื้อก็เกร็งตัวอยู่ กล้ามเนื้อระหว่างร่องด้านหลัง ปวดเลยใช่ไหม การนวดเราจะนวดเบาๆนะครับนวดคลายเบาๆก่อน
คือจะขึ้นมานี่หมดเลย
น่าจะเกร็งมาถึงเทนนิสได้เหมือนกันเดี๋ยวเช็คดู เจ็บไหมไม่เหลือด้วย
อืม
เห็นไหมเกร็งมาด้วยสัก ถึงกันนะด้านหลังมันก็ส่งมาให้หมด เห็นไหมโอ้ เห็นไหมเทนนิส แล้วก็นวด คลาย โอ้หมดเลย อ่ะสาวๆมือนิ่มๆนวด อาจารย์มือหนัก <laughs> นวดคลายก่อนแล้วเดี๋ยวนวดดูด้านหน้าด้วยเช็คด้านหน้าด้วย กล้ามเนื้อด้านหน้าเป็นไง คลายนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อด้านหลังที่เราจะกำลังจะพูดถึง แล้วลงไปที่ฝ่ามือ คือความพลาดก็คือเราไปใช้ความร้อนเลยทีแรกมันก็เลยแล้วเรื้อรัง ถ้าโดนความเย็นมันก็จะดีขึ้น
ครับผมก็เลยผมงงไงผมก็ว่า
นะไม่รู้จะทำอะไรดี
จะน้ำร้อนหรือน้ำเย็น แต่ผมก็ประคบเย็นหรือประคบร้อนนะ
ก็เลยเรื้อร้อน ก็เกิดปัญหานี่แหละไม่เป็นไรแต่ไม่มากหรอกเดี๋ยวก็หาย คลายกล้ามเนื้อ ไฟมัน
อ่ะเดี๋ยวเปิด
ได้
ต้องตั้งไว้
อ๋อด้านโน้นด้านโน้น
เปิด อืมเปิด
สองนิ้วเลย
ต้องใช้เย็นหรือเปล่า เย้ย โอ้ไปหมดเลย